ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า บ้านหนองนาทราย ตำบลนาดินดำ อำเภอเมือง จังหวัดเลย บนเนื้อที่กว่า ยี่สิบสาม ไร่ ยี่สิบหก ตารางวา โดยมีผู้มีบุญคือ คุณกัน ผจงพร สิงหบำรุง ได้น้อมถวาย โดยมีพระอาจารย์และทีมงานจังหวัดเลย ได้เข้ามาในพื้นที่อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในช่วงเดือนแรกๆที่เข้ามาอยู่นั้น ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา เพราะอยู่บนเนินเขา จึงได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเป็นประจำทุกเดือน เพื่อระดมทุนสร้างศาสนสถาน ปัจจุบัน มีอาคารและสิ่งปลูกสร้างถาวรห้าแห่งคือ อาคารแก้วสารพัดนึก หอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุง อาคารคลังสมบัติแก้ว อาคารพุทธบุตรแก้ว และสะพานแก้วจันทรา วัตถุประสงค์ในการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมคือ สร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระ สร้างคนให้เป็นคนดีที่โลกต้องการ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย โดยมีพระชัชวาลทิตตมังคโล เป็นประธานศูนย์ ซึ่งท่านได้รวบรวมศรัทธาญาติโยม ร่วมกันพัฒนาศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ให้มีความสะอาด สงบ ร่มรื่น เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง ทางศูนย์ได้น้อมนำหลักวิธีการปฏิบัติกรรมฐานตามแนว สัมมา อรหัง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วิชชาธรรมกาย เป็นวิธีเจริญกรรมฐานที่พระเดชพระคุณท่าน พระมงคลเทพมุนี หรือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ท่านได้ใช้บริกรรมคาถาว่า สัมมา อรหัง ในขณะที่ท่านเจริญกรรมฐาน จึงเรียกสำนักกรรมฐานสายนี้ว่า สายบริกรรมสัมมา อรหัง การเจริญกรรมฐานสายสัมมา อรหัง จะมีหลักและวิธีการในการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญทุกท่านรับฟังจากบทสัมภาษณ์ของพระผู้ที่ปฏิบัติจริงตามแนวทางนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายปรีติพรหมลาลักษ์ครับ นักศึกษาปริญญาโทสาขาพุทธบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้นะครับจะมาขอสัมภาษณ์พระอาจารย์ดิเรกกิตินาโคนะครับ เป็นพระอาจารย์ประจำฝ่ายอำนวยการ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยนะครับ กับนมัสการหลวงพี่ดิเรกนะครับ ผมนายปรีติพรหมลาลักษ์นะครับ มาจากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ วันนี้ก็จะมาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับ หลักสัมมาอรหังนะครับ
ก็ขอเจริญพรเนาะก็ ก่อนอื่นแนะนำสถานที่ก่อนเนาะที่นี่ก็คือศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยเนาะ
ครับ
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดเลยก็เป็น สถานปฏิบัติธรรมเนาะตาม แนววิชาธรรมกายเนาะ
ครับผม
ก็ เบื้องต้นอยากทราบข้อมูลอะไรบ้างเอ่ย
ประเด็นแรกนะครับ เกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติ เกี่ยวกับสัมมาอรหังนะครับ ว่ามีแนวทางการปฏิบัติอย่างไรครับ
แนวทางการปฏิบัติแบบสัมมาอรหังเนี่ย ถ้าเท้าความเริ่มต้นเนี่ยต้นของแนวทางปฏิบัตินี้ก็คือพระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนี หรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเนาะ
ครับ
ก็คือท่านเป็นครูบาอาจารย์ใน สายนี้เนาะก็คือเป็นผู้เริ่มต้น บุกเบิกเนาะแล้วก็ เหมือนกับ ท่านใช้วิธีการ ต่างๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีในพระไตรปิฎกนี่แหละ แล้วก็ปฏิบัติพอปฏิบัติไป เรื่อยๆเนี่ยก็ หาครูบาอาจารย์ต่างๆตามสายวิธีการต่างๆเนี่ยจนท่านเนี่ยได้ มา นั่งปฏิบัติธรรมนะในณ
ครับ
วัดโบสถ์บนบางคูเวียงเนาะ
ครับผม
จนเข้าถึงองค์พระธรรมกายภายใน เนาะ ก็คือท่านนั่งจนเห็น องค์พระ
ครับ
เป็นพระปฏิมากร แก้วใสอยู่ภายใน
ภายใน
ภายในร่างกายของท่าน
ร่างกายของท่านใช่ไหมครับ
แล้วท่านก็ มองไปเรื่อยๆ ค้นไปเรื่อยๆก็คือนั่งมองตัวเองนั่งมององค์พระไปเงี้ย
ครับ
จน กระทั่ง มีเขาเรียกว่า ญาณทัศนะเกิดขึ้น ก็คือได้รู้ได้เห็นธรรมชาติของใจแล้วก็ธรรมชาติของของการเกิดดับก็คือ เรียกว่ามีภาวะของการ รู้ทางธรรม
ครับ
เนาะท่านก็เลย พอหลังจากวันนั้นเนี่ยท่าน ก็กลับมาศึกษาทบทวน พอทบทวนแล้วก็ เรียบเรียงออกมาจนได้ชื่อว่า วิชาธรรมกายนั่นเอง
วิชาธรรมกายคือใช้แนวแนวการสมาระหังในการเป็นการภาวนาหรือเปล่าครับ
ใช่คือคือเริ่มต้นเนี่ยท่านยังไม่ได้ ภาวนา
ครับ
ว่าสัมมาอรหัง ก็คือพอท่านปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ยจน ก็ก็เหมือนกับว่ามีเสียงคำภาวนาเนี้ยดังขึ้นมา
โอ้ครับ
จาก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 ภาวะจิตของท่าน
ครับ
ท่านก็เลยนำคำนี้ขึ้นมาเป็น คำภาวนาก็คือสัมมาอรหัง
ครับผม ครับ
ก็คือบวกกับการ ปฏิบัตินะเนาะ คือต้องบอกอย่างนี้ว่า ท่านเริ่มต้นจากอย่างที่บอกว่าเริ่มต้นจากวิธีการปฏิบัติหลายๆวิธีจน นั่งแล้วก็เห็นแบบธรรมกาย
ครับ
เนาะพูดง่ายๆคือเห็นแบบธรรมกายก็คือเห็นพระธรรมกาย
ครับ
แล้วพอเห็นปุ๊บท่านก็มาทบทวน จน เรียบเรียง เหมือนกับว่าเป็นหลักสูตรที่จะใช้ในการ สอนคนให้เข้าถึงตามนึกออกไหม
ครับผม
แต่แต่เบื้องต้นเนี่ยก็คือท่านก็ยังไม่ได้เรียกว่าวิชาธรรมกาย
อืม
จนจนท่านก็ศึกษาจนในได้ยินในสภานั้นสภาวะนั้นว่า มัชฌิมาปฏิปทาก็คือดังมาจาก องค์พระ
องค์พระข้างในร่างกาย
ที่ท่านเห็นใช่ ท่านก็เลยมั่นใจว่าโอเคทางสายนี้แหละที่ที่ถูกต้องก็เลยนั่งต่อไปเรื่อยๆก็จนเห็นองค์พระเข้าไปเรื่อยๆแบบ ไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ
ครับ
จนออกจากสมาธิ ก็มานั่งทบทวน สิ่งที่ตัวเองเห็นทั้ง การเข้าถึงดวงธรรมก็ดี องค์พระก็ดี
ครับ
จนเรียบเรียงขึ้นมาเป็น เหมือนกับหลักสูตรวิชาธรรมกายที่ที่เราได้ยินกันทุกวันนี้โดยในการปฏิบัติเนี่ยถ้าจะ แจกแจงลงรายละเอียดไปในการปฏิบัติแบบวิชาธรรมกายเนี่ยก็ ถ้าเริ่มต้นเริ่มต้นก็จะมี เขาเรียกท่านเรียกว่าฐานทางเดินของใจ
ฐานทางเดินของใจ
ทางเดินของใจก็จะมีทั้งหมดเจ็ดฐานเจ็ดฐานด้วยกัน ฐานที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่บริเวณปลายจมูก
ครับ
ท่านจะให้ใช้วิธีการโดยการกำหนดนิมิตเป็นดวงใสๆก็คือดวงแก้ว
ครับ
เหมือนดวงแก้วเล็กๆที่เราดีดเล่นกันเด็กๆกันนะ
อ๋อลูกแก้วเหมือนเหมือนลูกแก้วใช่ไหม
แต่ขอ ใช่ขนาดขนาดประมาณนั้นเลย
ครับ
แต่อันนี้ให้นึกเป็นดวงใสๆอยู่ที่ปลายจมูกผู้หญิง ให้นึกที่โพรงจมูกด้านซ้าย
ครับ
ผู้ชายด้านขวา จากนั้นกำหนดคำบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสามครั้ง
ครับ
เห็นไหมสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังแล้วเคลื่อนนิมิตไปที่ฐานที่สอง ก็คือบริเวณหัวตา บริเวณหัวคิ้ว
ฐานแรกคือปลายจมูกมา
อ่าปลายจมูกไปที่คิ้ว ฐานที่สองภาวนาสามครั้งเหมือนกันสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง จากนั้นก็จะนึกเคลื่อนดวงนิมิตเข้าไปที่กลางศีรษะ
ครับ
คือระดับเดียวกับหัวตาแต่ว่าลึกแต่เข้าไปภายใน
คือให้ลึกเข้าไปอีกหน่อย
ตรงกลางศีรษะใช่ก็คือตรงกลางเลย
ครับ
เหมือนเหมือนเรากากบาทตรงกลางศีรษะมันจะอยู่ตรงตรงจุดจุดตัดตรงกลางพอดีนึกออกไหม
ครับผม
<coughs> จากนั้น ภาวนาสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อนดวงนิมิตมาที่ฐานที่สี่ ก็คือบริเวณระดับเดียวกับเพดานปาก
ครับ
ก็คือช่องเพดานตรงที่อาหารสำลัก นึกเลื่อนดวงนิมิตมาตรงนั้นแล้วก็ภาวนาสามครั้งสัมมาอรหังใช่
สมาอรหังเหมือนเดิม
แล้วก็เคลื่อนมาที่ฐานที่ห้าบริเวณเดียวกับ ลูกกระเดือกก็คือลงมาอีกนิดนึง
ครับ
ภาวนาสามครั้งเช่นกันสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง จากนั้นก็เลื่อนมาที่ฐานที่หกคือ ระดับสะดือท่านท่านจะกำหนดลักษณะนี้คือท่านบอกว่าให้นึกเหมือนเอาเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น เส้นหนึ่งขึงจากสะดือทะลุกระดูกสันหลัง อีกเส้นคือขึงจากเอวด้านขวาทะลุเอวด้านซ้าย
อ๋อให้เป็นเหมือน
ใช่ตรงกลางมันจะตัดกันเป็นกากบาทนึกออกไหม
ทะลุกัน ครับ
ตรงจุดตัดนั่นเองเป็นเป็นฐานที่ตั้งของใจ ตรงนี้เป็นฐานที่หกอยู่ระดับเดียวกับสะดือ
ครับ
ก็ภาวนาสัมมาอรหังสามครั้งเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเนี่ย ให้นึกเลื่อนดวงนิมิต ยกขึ้นกลับย้อนขึ้นมาอีกก็คือท่านบอกว่ายกขึ้นมาสองนิ้วมือ
ครับ
คือเหมือนเอาสองนิ้วมือทาบอย่างเงี้ยจากฐานที่หกขึ้นมาฐานที่เจ็ด
คือให้สูงขึ้นมาเหนือเหนือสะดือ
ใช่สองนิ้วมีสองใช่เหนือสะดือสองนิ้วมือ
ครับ
แต่อยู่ภายในนะตรงตรงจุดตัด
ครับ
แล้วก็ภาวนาสามครั้งเช่นเดียวกันสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง นี่คือวิธีการเดินเดินฐานใจทั้งเจ็ดฐาน
อืม
แต่จุดฐานที่สำคัญที่สุดก็คือฐานที่เจ็ด
ครับ
หรือเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด
ศูนย์กลางกาย
เหนือระดับสะดือสองนิ้วมือ
ครับ
เนี่ยก็จะเป็นคำที่ ต้องเอ่อเรียกว่าท่องได้ขึ้นปากได้ขึ้นใจ เพื่อที่ว่าจะได้จดจำในเบื้องต้นว่าฐานที่สำคัญที่สุด ก็คือฐานที่เจ็ดทีนี้ในการปฏิบัติทุกครั้งเนี่ยถ้า อย่างปัจจุบันทางวัดปากน้ำเองเนาะถ้าสอนกับผู้ที่ปฏิบัติใหม่ท่านก็จะพาปฏิบัติอย่างนี้ก็คือ จะมีดวงนิมิตอย่างอย่างอย่างดวงแก้วอย่างเงี้ยให้เป็นดวงนิมิต
ครับ
วางไว้กลางห้องหรือบางคนก็จะมีดวงเล็กๆพกประจำตัว ให้ให้นึกให้มันคุ้นตาคุ้นใจ
อ๋อให้คุณตาให้ให้รู้ว่ามีดวงแก้ว
ใช่
อยู่ประจำกายเรา
ใช่ทีนี้พอเวลาหลับตาปฏิบัติปุ๊บมันจะคุ้นกับดวงที่เรานึกเนี่ย
ครับ
ก็น้อมดวงนั้นมาเป็นดวงนิมิตในการเลื่อนฐาน
ครับ
ทั้งเจ็ดฐานทีนี้อย่างที่บอกว่าฐานที่สำคัญที่สุดคือฐานที่เจ็ด
ครับ
เมื่อเมื่อระลึกถึงฐานที่เจ็ดแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ให้หยุดใจไปตรงนั้น คำว่าหยุดใจก็คือวางใจหรือว่าหาจุดโฟกัสนั่นเอง
ครับ
สมาธิหลักสำคัญของมันก็คือการรวมใจให้เป็นหนึ่งเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการเพ่งกสิณหรือว่าการ ทำด้วยวิธีการต่างๆก็ตามภาวนาพุทโธหรือต่างๆ
ครับ
สุดท้ายแล้วเป้าหมายก็คือการที่ใจหยุดรวมเป็นหนึ่งอันนี้ก็เช่นกัน ฐานทั้งเจ็ดเหมือนเป็นการตะล่อมใจ ให้กลับเข้ามาสู่ร่างกาย
ครับ
หรือว่าอยู่ภายในกลางกายของเราเนาะ
ครับผม ส่วนหัวข้อที่สองนะครับที่ ถามพระอาจารย์นะครับ เกี่ยวกับสภาวะธรรมที่ได้จากการปฏิบัตินะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ
สภาวะธรรมภายในเนาะที่ได้จากการปฏิบัติ ถ้าแบ่งแบ่งตามหลัก ใหญ่ๆก็จะแบ่งเป็นสองขั้นคือขั้นขั้นที่เรียกว่า โล กิยธรรมและโลกุตตรธรรม
ครับ
ในในขั้นโลกิยธรรมเนี่ยก็คือเบื้องต้น ตั้งแต่เราเริ่ม ภาวนา ไปที่ฐานที่เจ็ดนะจนใจหยุดนะ
ครับ
ใจหยุดก็คือเป็นสมาธิระดับต่างๆขึ้นมาเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยเมื่อใจหยุดไปในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเนี่ย หลวงพ่อปากน้ำท่านท่านสอนไว้ว่าใน ศูนย์กลางกายฐานฐานที่เจ็ดเนี่ย เมื่อใจหยุดเคลื่อนไปเรื่อยๆก็จะเข้าถึง ดวงภายใน
ครับ
ดวงแรกเนี่ยเรียกว่าดวงปฐมมรรค ก็คือสภาวะเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อใจมันหยุดนิ่งเป็นสมาธิเนี่ย ความเห็นความจำความคิดความรู้อย่างที่บอกนะ รวมหยุดเป็นจุดเดียวกันก็จะปรากฏเป็นดวงธรรมขึ้นมา
ครับ
อันนี้คือคือคือไม่ใช่ดวงนิมิตที่เรานึกละ
ครับ
ก็คือมันจะหยุดไปในกลางดวงนิมิตที่เรานึกอีกทีนึง แล้วก็เคลื่อนไปสู่ภายในพอเข้าไปสู่ภายในปุ๊บ ใจถูกส่วนก็จะปรากฏเป็นดวงธรรมขึ้นมา
ครับ
ดวงแรกเรียกว่าปฐมมรรคหรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน
ครับ
ก็คือเป็นปฐมมรรคพอ หยุดใจไปในกลางดวงปฐมมรรคเนี่ยก็จะเข้าถึงถึงดวงที่สอง เรียกว่าดวงศีล
ครับ
หยุดไปในกลางดวงศีลก็จะเข้าถึงดวงที่สามคือดวงสมาธิหยุดไปในกลางดวงสมาธิก็จะเข้าถึง ดวงต่อไปคือดวงปัญญา หยุดในกลางดวงปัญญาต่อไปก็จะเข้าไปถึงดวงวิมุตติ หยุดในกลางดวงวิมุตติก็จะเข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ ทั้งหมดหกดวงด้วยกันก็คือ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพอหยุดไปในกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะเนี่ย ก็จะปรากฏเกิดเป็นกายขึ้นมาอีกกายหนึ่ง เป็นกายเรียกว่ากายมนุษย์ละเอียดหรือกายฝัน
ครับ
ก็คือเป็นกายของเราเอง เป็นกายของเราเอง
ครับ
เหมือนรูปร่างเหมือนเราทุกอย่างนั่งขัดสมาธิอยู่ในกลางท้องกลางกายของเรา แต่เพียงแต่เป็นกายที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ ไม่ได้มีเครื่องนุ่งห่มแบบหยาบๆเครื่องนุ่งห่มอาภรณ์ทั้งหลายก็จะใสเป็นแก้วไปหมดเลย
ครับ เป็นเหมือนดวงแก้ว
อ่าเป็นเป็นกายเราแต่ใสใสเป็นแก้วเหมือนผลึกแก้วผลึกเพชรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เป็นกายเราโอ้จะใส ครับ
อันนั้นเป็น กายมนุษย์ละเอียดหรือกายฝัน
ครับ
ถ้าเราเคยได้ยินเนี่ยในในวิชาธรรมกายเมื่อสำเร็จถึงขั้น เอ่อเรียกว่า ขั้นขั้นสมาธิชั้นสูงเนี่ยก็คือจะได้สิบแปดกายอันนี้เคยได้ยินไหม
ยัง
ยังไม่เคยได้ยินเนาะก็คืออันนี้เป็นกายที่สอง
ยังไม่เคยได้ยินครับ ครับ
กายแรกคือกายมนุษย์หยาบก็คือกายกายร่างกายของเรา
ครับ
พอเข้าไปถึงหกดวงปุ๊บก็เข้าสู่กาย ต่อไปคือกายมนุษย์ละเอียด แล้วก็จะหยุดไปในกลางกายมนุษย์ละเอียดเนี่ย ก็จะเข้าไปอีกหกดวงเหมือนเดิม
ครับ
ก็คือดวงธรรมดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติ ดวงวิมุตติญาณทัศนะ วิมุตติญาณทัศนะ
ครับ
ก็คือหกดวงของกายมนุษย์ละเอียด มันจะเชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆก็คือหกดวงกายหกดวงกาย
อ๋อจะเชื่อมต่อกันไปเรื่อย
นึกออกไหม ใช่แต่โดยวิธีการเข้าไปก็คือเข้าไปในกลางของของดวงเข้าไปเรื่อยๆจะปรากฏเป็นดวงใหม่แล้วก็กายใหม่เรื่อยๆเมื่อเมื่อถึงหกดวงของกาย
ๆ ครับ
มนุษย์ละเอียด
ครับ
ก็จะเข้าถึงกายต่อไปคือกายทิพย์หยาบ กายทิพย์หยาบก็จะเหมือนท่านอธิบายว่าเหมือนกาย เทวดาหรือรูปเทวดาที่เราเห็นตามประติมากรรมต่างๆ
ครับ
ก็คือมีเครื่องทรง ชฎา แล้วก็สังวาลอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ก็คืออยู่ในท่านั่งสมาธิเหมือนกัน ในกลางท้องเราจากนั้นท่านก็ให้หยุดเป็นในกลางของกายนั้นอีกทีหนึ่ง มันก็จะเชื่อมด้วยหกดวงเหมือนเดิม
ครับ
ก็จะปรากฏกายขึ้นมาใหม่เรียกว่ากายทิพย์ละเอียด คือเหมือนกับกายทิพย์หยาบทุกประการแต่เพียงแต่ว่าใสกว่าละเอียดกว่า
อืมครับ
คือคือมันเป็นเห็นด้วยตา สภาวะธรรมภายในเนาะ
ครับผม
แล้วก็หกดวงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็คือจากจากกายทิพย์หยาบ ทิพย์ละเอียดก็ไป รูปประพรมหยาบ รูปประพรมละเอียด อรูปประพรมหยาบอรูปประพรมละเอียด
ครับ
เนี่ยเชื่อมด้วยหกดวงกายหกดวงกายไปจนถึงกายอรูปประพรมละเอียด
ครับ
พอถึงอรูปประพรมละเอียดเนี่ยอันนี้คือ สุดขั้นของ อ่าเรียกว่าโลกิยธรรม
ครับ
หลังจากนี้จะเป็นกายโลกุตระธรรม ก็คือหลังจากหยุดไปในกลางของ กาย อรูปประพรมละเอียด ก็ต้องหยุดเข้าไปในกลางอีก ก็จะกดปรากฏเกิดขึ้นมาอีกหกดวงเหมือนเดิม ดวงธรรมศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ
ครับ
หกดวง หลังจากนั้น ทีนี้จะเข้าถึงธรรมกายแหละ ก็คือจะปรากฏขึ้นมาเป็นองค์พระ
องค์พระใน
องค์พระปฏิมาใช่
ใน ร่างของเราใช่ไหมครับในกายของเรา
ในกายของเรา ท่านบอกว่า อองค์พระองค์แรกเนี่ยเรียกว่า ธรรมกายโคตภูหยาบ
ครับ
โคตภูก็คือ อ่ากึ่งโลกกึ่งธรรมอ่ะนึกออกไหม
ครับผม
อธิบาย ง่ายๆก็คือเป็นกายกึ่งโลกกึ่งธรรมก็คือเป็นขั้นต้นของ เข้าสู่สภาวะโลกุตระธรรม
ครับ
ท่านในในสมัยนั้นท่านก็จะ ให้คนที่ปฏิบัติเมื่อเข้าถึงเนี่ยก็จะใช้ใจเนี่ย อำนาจของใจเนี่ยคำนวณว่าขนาด ขององค์พระที่เข้าถึงเนี่ยใหญ่เท่าไหร่ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ที่ว่าเมื่อคนที่เข้าถึงเนี่ย จะเห็นสภาวะธรรมเนี่ยของละเอียดซ้อนอยู่ในของหยาบก็คือซ้อนอยู่ในกลางกายเราเนี่ย
ครับ
ของใหญ่ซ้อนอยู่ในของเล็กก็คือกายเราเท่านี้แต่ว่าองค์พระที่คำนวณได้แล้วด้วยด้วยธรรมะที่ด้วยด้วยด้วยสภาวะธรรมที่เข้าถึงเนี่ยนะ ท่านบอกว่ามีขนาดหน้าตักเนี่ย หย่อนสี่วาสูงหย่อนสี่วา เป็นพระปฏิมากรรมหรือว่าพระพุทธรูปเนี่ยใสๆองค์ใสนะนั่งขัดสมาธิอยู่ในกลางท้อง
อืมครับผม
เบื้องต้นก็คือกายธรรมโคตภูหยาบ
ครับ
เหมือนกันเลยก็คือหยุดไปอีกหกดวงก็จะเข้าถึงกายธรรมโคตภูละเอียด แล้วก็ไล่ไปเลยทีนี้พอเข้าถึงกายธรรมโคตภูละเอียด หยุดเข้าไปในกลางเชื่อมอีกหกดวง ก็จะเข้าสู่กายธรรมพระโสดาบันหยาบ เราไปสู่หกดวงแล้วก็กายธรรมพระโสดาบันละเอียด
ครับ
เข้าหกดวงไปเข้าถึงกายธรรม พระ สกทาคามีหยาบ เชื่อมหกดวงไปถึงกายธรรม พระสกทาคามีละเอียด เข้ากลางไปอีกหกดวงก็จะไปเข้าถึงพระอนาคามีหยาบ แล้วก็เข้ากลางไปหกดวงก็จะไปเข้าถึงพระอนาคามีละเอียด
ครับ
หยุดไปในกลางดวง กลางองค์พระเอ้ยขออภัยกลางพระ อนาคามีละเอียด ก็จะเข้าถึงกายธรรมอรหัตผลหยาบ
คือขั้นสุดแล้วยังครับ
ก็ก็ต่อไปอีกก็คือพอหยุดไปในกลางกายธรรมพระอรหัตผลหยาบ ก็เหมือนเดิมเชื่อมหกดวง
ครับ
แล้วก็จะเข้าถึงกายธรรมพระอรหัตผลละเอียด อันนี้ถ้าตามหลักสูตรสิบแปดกายก็คือจะจะสิ้นสุดที่กายธรรมอรหัตผลละเอียด
คือขั้น
ขณะใช่
ขั้นสิ้นสุด
สิ้นสุดในเบื้องต้นนะ
เอาเบื้องต้นใช่ไหมครับ
ก็จะมีธรรมะที่มันละเอียดลึกซึ้งเข้ายิ่งไปกว่านั้นอีก เนาะ
อยู่อยู่ที่เราศึกษาไปขั้นสูงไปเรื่อยๆ
ใช่ คือคือพอเข้าถึงเอ่อเขาจะเรียกสั้นๆว่าเข้าถึงสิบแปดกาย
อืมครับ
กายธรรมที่สิบแปดเนี่ยเป็นกาย ธรรมอรหัตผลละเอียดท่านบอกขนาดหน้าตักก็คือ กว้างยี่สิบวาสูงยี่สิบวา
ครับ
คือมันจะเห็นด้วยด้วยด้วยใจด้วยด้วยสภาวธรรมนะว่า แล้วและก็คือคำตอบที่ได้ก็คือขนาดมันเท่านั้น
ครับ
เมื่อเมื่อถามเข้าไปหรือว่าจี้เข้าไปในสภาวธรรมนั้น
ส่วนหัวข้อสุดท้ายนะครับจะขอสัมภาษณ์พระอาจารย์นะครับ จากการปฏิบัติสัมมาอรหังนะครับจะได้ผลอย่างไร
ถ้าถามว่านำมาใช้ได้อย่างไร คือเบื้องต้นก็ต้องไล่ไล่ลำดับไปว่าสมมุติถ้าเราเข้า เข้าถึงดวงธรรมหรือว่าความเบื้องต้นมันจะเริ่มที่ความสงบก่อนเลย แม้จะยังเข้าไม่ถึงดวงหรือองค์พระเนี่ยเมื่อเข้าถึงความสงบมันก็คือผลของสมาธิทั่วไปเหมือนทุกๆสายที่ปฏิบัติก็คือทำให้ใจสงบ
ครับ ครับ
ใจเย็น แล้วก็ เกิดความ รักที่จะปฏิบัติธรรมหรือว่าทำความดีเนี่ยก็คือเป็นเป็นเป็นหลักในเบื้องต้น
ครับ
รวมไปถึงท่านเอามาใช้ในชีวิตประจำวันก็คือทำให้มีสมาธิมากขึ้นในการเรียนการศึกษาทั่วไป
ครับผม
ทีนี้เมื่อเข้าถึง ละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างที่บอก ถ้า <coughs> ท่านจะ เรียกว่าอะไรดี จะใช้งาน ที่ที่เป็นผลจากสมาธิเนี่ย
ครับ
ในเรื่องของ ของการใช้เนี่ยก็อย่างที่บอกมันต้องเข้าถึง สิบแปดกายหรือว่ากายธรรมที่สิบแปดกายธรรมอรหัตผล
ครับ
จากนั้นในสมัยก่อนเลยเนี่ยเขาจะใช้คำว่าต่อวิชา ก็คือจะนำคนที่ได้สิบแปดกายนั้นแล้วเนี่ย จะมีครูก็คือผู้ปฏิบัติธรรมที่ที่ปฏิบัติมานานจน หลวงปู่ท่านแต่งตั้งให้ให้เป็นครู
ครับ
ก็คือจะไปสอนต่อวิชาอีกทีหนึ่ง ทีนี้ มันก็จะเอาไปใช้ก็คือในสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่ามันก็เป็นเรื่องราวพิสดารเหมือนกันที่ที่ในวัดปากน้ำที่ทำกันอย่างเช่น เบื้องต้นก็แก้โรคแก้ทุกข์ภัยมนุษย์ อย่างเงี้ย
ครับ
สมมุติว่ามีคนเจ็บป่วยไข้ด้วยโรคต่างๆมาที่วัดปากน้ำซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะ
ใช่ไหมครับ
ก็ก็ท่านก็จะให้มาปฏิให้มา แล้วก็เขียนอาการของโรค ว่าเป็น ตรงไหนเจ็บปวดไข้ยังไง
ครับ
อะไรประมาณเนี้ย เสร็จแล้วเนี่ยก็จะให้เอาใบเขียนเนี่ยยื่นเข้าไปในในอาคารปฏิบัติธรรม ซึ่งที่วัดปากน้ำเรียกว่าโรงทำวิชาหรือโรงงานทำวิชา
ทำวิชา ครับ
ก็จะเป็นสถานที่ที่มีคนที่เข้าถึง ธรรมกายขั้นสูงก็คือได้สิบแปดกายแล้วทุกคนได้รับการต่อวิชา
ครับ
คือเบื้องต้นถ้าถ้าจะพูดตามตรงก็คือสามารถใช้วิชาสามได้
ครับ
ในเบื้องต้นเนาะวิชาสามตามพระไตรปิฎกนะ
ครับผม
และและรวมถึงอภิญญาบางบางบางประการที่ที่ได้เป็นผลจากการปฏิบัติ
ครับ
ก็จะใช้ตรงนี้เนี่ยในการอธิษฐานจิตแล้วก็ไปแก้โรคให้กับคนคนนั้น โดยโดยที่ต้องให้คนที่เจ็บป่วยเนี่ยนั่งสมาธิไปด้วยเหมือนกัน
อ๋อเป็นการฝึกสมาธิเป็นในตัว
ใช่เหมือนจะกลับเป็นเครื่องรับ
ครับ
เนื้อไหม ทางทางชุดทีมงานที่จะแก้ไขโรคเนี่ยเหมือนเป็นเครื่องส่งสัญญาณที่จะ ทำการแก้ไข
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บ เพราะนั้นคนที่จะแก้ไขโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องนั่งสมาธิ
ครับ
ไปด้วย ทีนี้วิธีการแก้ท่านแก้ยังไง ถ้าในในในรายละเอียดของการแก้โรคท่านบอกว่าเมื่อคนเจ็บป่วยไข้เนี่ยนอกจาก ภายในกายของเราเนี่ยนอกจากมีดวง ธรรมอย่างที่บอกนะก็ยังมีดวงเห็นดวงจำดวงคิดดวงรู้อย่างที่บอก มีดวงเกิดดวงแก่ดวงเจ็บดวงตายทั้งหมดมันซ้อนอยู่ในจุดเดียวกันคือ คือศูนย์กลางกาย
ครับ
เมื่อคนเจ็บปวดไข้ปวดไข้เนี่ย ดวงตรงเนี้ยมันจะขุ่นมัว หรือถ้าหรือบางคนก็เริ่มดำ
ครับ
ถ้าดำสนิทนี่คือ ตาย
โอ้ครับผม
วิธีการแก้ก็คือ ไปทำให้ดวงนี้มันใสด้วยอำนาจสมาธิ พอดวงเจ็บมันใสจนใสกลับมาปกติปุ๊บความเจ็บไข้ได้ป่วยก็หายไป
ครับ
อันนี้มันเป็นผลที่ที่อาจจะมองไม่ได้เห็น <laughs> ด้วยตาเนาะมันก็แต่ก็พิสูจน์มาแล้วด้วยด้วยการที่ที่หายเจ็บหายป่วยกันเป็นจำนวนมาก
ครับผม
ตั้งแต่ยุคอดีตจนจนถึงปัจจุบันนะเนาะ
ครับ
ปัจจุบันผู้ที่ทำได้ก็อาจจะน้อยลงเนาะแต่ว่าก็ยังมีทำอยู่
ครับ ครับ
อันนี้คือคือผล
คนที่
ที่ที่ ที่นี่เบื้องเบื้องต้นเลยนะข้อข้อแรกที่ส่วนใหญ่
ที่ได้แรง
ทำให้วิชาธรรมกายโด่งดังมาในอดีตก็คือคือเรื่องนี้เป็นหลักอีกอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นที่สุดของของ การเป็นพุทธศาสนาหรือว่าพุทธศาสนิกชนก็คือการดับทุกข์หรือว่าการดับกิเลสนั่นเอง
ครับ
เนาะอ่าอย่างที่เล่าไปเนี่ยเรื่องของ การ ช่วยเหลือคนป่วยหรือว่าการไปถามคนที่ ตายแล้วไปไหนก็ดีอันนี้ก็มันยังเป็นเรื่องทางโลกที่ ที่ทุกคนก็ต้องเจอเป็นเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วเป้าหมายสูงสุดของ กรรมฐานในทุกๆสายรวมถึงวิชาธรรมกายเองก็ตามเนี่ย ก็เพื่อการหลุดพ้นเช่นเดียวกัน เมื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับกายไหนจน ก็คือละกิเลสสังโยชน์ตามลำดับขั้นจนถึง เอ่อถ้าเสร็จกิจสิบหกก็คือ ละกิเลสสังโยชน์ได้หมดเลยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมกาย อ่าอรหัตผลละเอียดปุ๊บอันนี้คือหมดกิเลสถาวร ก็ดับขันธ์เข้าสู่นิพพาน
ครับ
เป็นพระอรหันต์ได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือขั้นสุดของของของ ของในการของการปฏิบัติเนาะ
ครับคือผลผลที่ได้
ใช่ผลที่ได้นี่แหละ
ครับ ครับ
แต่อย่างที่บอกว่าเอ่อส่วนใหญ่เนี่ย บารมียังไม่ได้ถึงตรงนั้นกันท่านก็เลยใช้ประโยชน์จากการเข้าถึง ตรงนี้แหละเอามารักษาคนก็ดีเอามาบำบัดทุกข์บำรุงสุขสุขเบื้องต้น ในลักษณะที่เล่าไปเนาะ
ครับ
ก็ประมาณนี้
ขอขอบคุณ พระดิเรกกิตินาโคนะครับที่ให้ ได้รับความรู้เกี่ยวกับ กรรมฐานเกี่ยวกับ สัมมา อรหังนะครับแล้วก็ผลที่ได้แล้วก็สภาวะธรรมนะครับ วันนี้ก็ผมนายปีติพรหมลาลักษ์ก็ขอขอบคุณครับ
ขออนุโมทนาสาธุ
สาธุ